สวัสดีครับ ชาว FPSthailand ดอท คอม ทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กับ Logitech G อีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับ นอกจากเมาส์ไร้สายที่เราเคยดูกันไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็น G Pro Wireless จี เจ็ดศูนย์สาม นะครับ ที่เราเคยทำรีวิวไปนะครับ ตัวนี้ฮะ มันได้เวลาแล้วนะครับ กับคีย์บอร์ดไร้สายครับ ต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมีรหัสที่ชื่อว่า Logitech G จี เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล นั่นเองนะครับ ก่อนหน้านี้ฮะเคยมี จี เก้าหนึ่งสาม นะครับผมที่เป็นตัวแบบตัว full size มานะครับซึ่ง full size เนี่ยนะครับก็จะมีลักษณะเหมือนแบบ full option เหมือนกันนะฮะเชื่อมต่อแบบ wireless ได้เหมือนกัน แล้วก็ตัว ที เค แอล เนี่ยคือมาทั้ง Light Speed ที่เป็น wireless นะครับผมก็คือมีตัว receiver เสียบเข้า ยู เอส บี แล้วก็เปิดสัญญาณรับกันได้นะครับ และ สอง คือ Bluetooth นั่นเอง มันคือของจริงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อแบบ Bluetooth เนี่ยมันจะไปได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กนะครับผมที่มีตัวรับ Bluetooth นะครับ พี ซี ที่มีตัวรับ Bluetooth iPad นู่นนี่นั่นมือทงมือถือที่มันเชื่อมต่อแบบบลูทูธได้ มันจะสามารถ input ข้อความจากคีย์บอร์ดตัวนี้ไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่คือความเจ๋งของเขานะครับ กับกับเจ้า เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล หน้ากล่องนะครับจะมีระบุไว้นะ เดี๋ยวผมขอดูด้านนี้นิดนึงนะครับ ขวาบนเนี่ยจะเป็นตัวระบุเลยครับว่าเฮ้ยเราจะได้เป็นคีย์บอร์ดที่เป็นฟอนต์ไทยนะครับ แล้วก็สวิตช์สีอะไรนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น จี แอล Linear หรือว่า จี แอล Linear นะครับ จะเป็น Red Switch Feeling เดียวกับ Red นะครับส่วน Light Speed เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของชื่อสัญญาณที่ทาง Logitech G เนี่ยใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ Light Sync ครับสามารถที่จะตั้งสีได้แบบ per key เลยนะฮะแยกกันเลยแล้วก็โปรไฟล์เนี่ยนะครับก็คือ สิบหกจุดแปด ล้านสีนะครับนี่คือ จี เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล นะครับและใครที่ติดตามทางด้านของ Logitech G มาตลอดเนี่ยนะครับ คุณก็จะรู้ว่าถ้าเป็นเลขเก้าเนี่ยนะครับมันจะคือตัวท็อป <laughs> ท็อปไม่ว่าจะเป็นท็อปเรื่องของสเปคออปชันนะครับผมวัสดุการใช้งานต่างๆนะครับตัวนี้เนี่ยผิวด้านบนเนี่ยจะใช้เป็นอลูมิเนียมตัว ห้าศูนย์ห้าสอง อลูมิเนียมอลลอยด้วยนะ ก็คือผิวด้านบนจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยด้วยนะครับ เนี่ยคือ packaging นะครับ packaging เขาจะเป็นแบบซีลบนล่างมาแล้วก็ใช้ในเรื่องของการเปิดฝานะค่อยๆง้างขึ้นมาก่อนนะครับปั๊บปั๊บนี่ฮะใต้ฝาไม่มีอะไรนะครับอ่าก็เป็นฝาธรรมดา แล้วก็คีย์บอร์ดจะวางอยู่ด้านในนี้ receiver สายนะครับอืมนี่ก็คือเรื่องของตัว packaging นะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮะว่าเจ้าคีย์บอร์ดตัวจริงเนี่ยจะมีหน้าตาเป็นอย่างไร แล้วก็มีอะไรที่แถมอยู่ด้านในบ้างนะครับ เอาละครับนี่ครับก็คือของที่อยู่ในกล่องนะครับ ตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็น linear นะครับก็คือตัว จี แอล Red หรือ linear นะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็น Clicky นะครับหรือว่าหลายๆคนจะเรียกว่า Blue แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยเขาไม่ได้บอกว่าเป็น Blue นะครับเขาบอกว่าเป็น Clicky เฉยๆนะครับ จี แอล Clicky จะเป็นสีขาวนะครับ โอเคนะฮะตรงนี้นะครับก็ต้องบอกว่าจุดแรกเลยครับก็คือเรื่องของสายนะ สายที่เขาให้มาเนี่ยนะครับ อืม จะมีความยาวประมาณสักสองเมตรได้นะผมว่านะครับ หนึ่งจุดแปดถึงสองเมตรประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเสียบใช้งานทั้งที่ชาร์จด้วยได้ก็คือเสียบอันนี้เข้าคอมและอันนี้เข้าคีย์บอร์ด ก็คือเสียบแบบมีสายปกติ แต่มันจะเป็นการ charging ด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของการใช้งานแบบเหมือนเมาส์เลยเหมือนเมาส์เลยนะครับที่เคยรีวิวกันไปนะครับ ด้านหนึ่งเนี่ยสามารถที่เสียบกับตัว receiver ได้นะครับอ่าแต่ receiver ที่แท้จริงเนี่ยมันคือตัวนี้สั้นๆเล็กๆนะครับ คือเสียบอันนี้เข้าคอมเลยก็ได้นะครับ แต่อันนี้มันคือเอาไว้แบบต่อความยาวมาให้สัญญาณเนี่ยอยู่ใกล้ที่สุดนะครับผมนะครับ โอเค นี่คือสายนะ แล้วก็ตัวคู่มือ อันนี้ไม่เชิงคู่มือครับ เป็นใบ welcome นะครับ โลโก้ Logitech G นะครับ แล้วก็พวกโซเชียลมีเดียต่างๆ สติกเกอร์ครับอ่าแล้วรวมไปถึงอันนี้คือเรื่องของการ installation นะครับ ก็คือการติดตั้งนะครับอ่าแล้วก็พวกแบบคำเตือนต่างๆนะครับ นี่คือพวกคู่มือแล้วก็พวกกระดาษที่อยู่ในกล่องนะครับ ทีนี้นะ นอกจากสายไปแล้วนะครับ สายไปแล้ว คีย์บอร์ดครับ เดี๋ยวจะให้ดูทีละสัดส่วนนะ ความบางก่อนเลย ความบางนะครับ คือผมว่ามันคือ มันคือสินค้าที่ค่อนข้างจะมีความเลอค่าในตัวนะครับ มีความแพงในตัวนะครับ แล้วก็รวมไปถึงมันค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับ ตัวนี้นะครับ มิติของเขาเนี่ยนะครับ จะเป็นคีย์บอร์ดที่ทรงเตี้ย ปุ่มเตี้ย low profile นะครับ แล้วด้วยความที่มันเป็นปุ่มเตี้ยแล้วเขาทำให้เป็น mechanical ได้ด้วยนะครับผมกลไกในการกดเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับตัวปุ่มสูงเลยนะครับ และที่เขาบอกครับว่าผิวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นอลลอยนะครับ จะเป็นอลลอยสังเกตไหมครับ คือมันจะเป็นอลลอยแล้วก็ผิวแบบ brush นะครับ แล้วก็ต้องบอกว่านะครับปุ่มด้านบนนี้นะครับไล่เรียงมาจากซ้ายบนเนี่ยคือปุ่มที่เป็นสัญญาณ คือเราเลือก channel ในการรับสัญญาณได้นะครับ ถ้าเรากดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะเป็นเรื่องของการรับสัญญาณผ่านตัว เอ่อเขาเรียกว่าอะไร อย่างที่ผมเชื่อมไอ้บลูทูธไว้นะครับ แต่อันนี้คือเรื่องของการเชื่อมผ่าน Light Sync นะครับผม Light Speed Light Sync นะ คือเสียบ ถ้าเกิดเราเสียบอ่า receiver อยู่เนี่ย ตัวนี้มันจะติดเลยนะครับ แล้วก็บลูทูธอันที่สองนะครับ ถ้าเชื่อมบลูทูธแล้วเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้ายาวนะครับ ปุ่ม Gaming Mode ปุ่มแสงนะครับ อันนี้คือลดความสว่างของแสงได้นะครับ คือถ้าอยากจะ save แบตเนี่ยแน่นอนว่าการปิดไฟเนี่ยคือดีที่สุดแล้วนะครับ อ่า แล้วก็นี่คือสถานะแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ Caps Lock กดหรือไม่กดนะครับ แล้วก็มัลติมีเดียครับ เพิ่มลดเสียง Play Pause นะครับ อยู่ตรงนี้หมดเลย Mute นะครับ แล้วก็ Scroll ตรงนี้เนี่ยคือการเพิ่มลดเสียงนะ อืม ที่เหลือครับ Layout ต่างๆ ปกติดีนะครับ Cutting เขาทำออกมาเนี่ยนะครับ ก็คือขอบด้านข้างเนี่ยคือจะเป็นแบบมนๆ ไม่บาดมือแล้วก็ไม่รู้สึกว่าติดขัด เวลาวางนิ้วลงไปมันก็จะ slope slope ลงไปนะครับ มันจะโค้งๆมนๆนะครับ ผมอยากจะบอกว่าใครที่มาดูรีวิวนี้แล้วรู้สึกว่ามันแพงหลังจากที่ไปเห็นราคามานะครับ ผมอยากจะบอกว่ามันคุ้มกับวัสดุที่เขาใช้จริงๆนะครับ คือเราต้องคิดนะครับ คีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ใช้งานทั้งไร้สาย มีสายนะครับ แล้วก็รองรับบลูทูธได้ด้วย รองรับ wireless ได้ด้วยที่เขาให้มานะครับ แล้วก็รวมไปถึงงาน cutting งานดีไซน์ต่างๆของเขาเนี่ย ผมว่าคือจะพูดว่าสมราคาก็คงดูดูเวอร์ไป แต่ว่ามันมันเหมาะสมต่อวัสดุที่เขาให้มานะครับ มันค่อนข้างจะเหมาะสมเหตุสมผลนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ การปรับในเรื่องของเอ่อความสูงอ่าลืมบอกไป มันจะมีปุ่มเปิดปิดตรงนี้ด้วยนะครับ ปิดก็คือแบบเขี่ยกลับไป ก็จะดับหมดเลยทั้งแผง ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ สามารถเสียบชาร์จได้ตอนที่เราปิดด้วยนะครับ แล้วก็ไอตัวยกสูงด้านหลังเนี่ยจะมีสองระดับ ก็คือระดับเล็ก อ่า ระดับสั้นเห็นไหมฮะ และระดับสูงใหญ่นะครับ ปรับให้เท่ากันนะฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นแบบเด้งไปเด้งมานะครับ อ่า แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเขาเป็นสล็อตที่เอาไว้เก็บตัว receiver เวลาพกพาไปต่าง ต่างเขาเรียกว่าต่างที่ต่างถิ่นหรือข้างนอกนะครับ แล้วก็มีตัวจุดกันลื่นเนี่ยสามจุดใหญ่นะครับ นี่ นี่คือหน้าตานะครับ หน้าตาก็คือ layout design เนี่ยคือทำมาแบบมาตรฐานสูงดีมากนะครับ ประมาณอย่างนั้นนะ โอเค เดี๋ยวเราลองมาดูครับ เราลองมาดูแล้วก็ฟังนะครับ ตัวซ้ายมือผมเนี่ยคือตัว clicky ให้จ่อเลยนะ ดูนะครับ อ่า ดับเบิลยู เอส ดี นี่ครับ อันนี้คือ clicky นะ คือมันจะไม่ได้แบบ blue switch จ๋าๆเหมือนกับตัวใหญ่นึกออกไหมครับ เหมือนกับตัวหนานะครับ อันนั้นก็คือมันจะเจ๊าะแจ๊ะมากนะเสียง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมีความละมุนในการกดอยู่ คือเป็น clicky สองจังหวะเหมือนเดิม แต่ระยะมันสั้นลงนะครับ แล้วก็เสียงจะไม่ได้ดังจนเจ๊าะแจ๊ะมาก กำลังดีนะครับ ส่วนตัวนี้ฮะ เป็น linear หรือว่า feeling ของ red นั่นเอง คือถ้าจะให้ผมแชร์นะครับ มันก็คือด้วยความที่ปุ่มมันเตี้ยลงมา ทุกอย่างมันเลยถูกตัดลงมาครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นระยะในการกด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเสียงก็เบาลงครึ่งหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแบบ feeling ของการกดเนี่ย มันครึ่งหนึ่งหมดเลยนะครับ แล้วผมรู้สึกว่ามันไวมากด้วยนะครับ อันนี้คือเสียงของ red นะ เห็นไหมฮะ จะค่อนข้างเงียบนะ red และอีกตัวหนึ่งที่มีเนี่ยคือ brown นะครับ ซึ่ง brown เนี่ยเราโดน เราโดนโดไปนะครับ ก็คือพี่แว่นนั่นเองนะฮะแกเอาไปใช้แล้ว <laughs> วันนี้ถ่ายแกไม่ได้เอามาให้นะครับ ไม่เป็นไร ก็ brown เนี่ยก็จะเป็น feeling ของสองจังหวะและเงียบ อย่างท่านนี้คือ clicky อ่ะสองจังหวะ brown คือตรงกลางของสองนี้นะครับ ก็คือเงียบ และสองจังหวะนะครับ อันนี้คือแล้วแต่คนชอบเลยนะครับ ก็คือเรื่องของสวิตช์นะ นี่ฮะท่านผู้ชมครับ ผมบอกเลยว่าดีไซน์ค่อนข้างล้ำสวยนะครับ แล้วก็ feeling การใช้งานเนี่ย ไม่ว่าคนจะซื้อไปพิมพ์งานทำงานหรือเล่นเกม มันตอบโจทย์ได้หมดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฮะในส่วนของซอฟต์แวร์นะครับว่าเจ้า จี เก้า หนึ่ง สาม ที เค แอล เนี่ยกับการใช้งานกับ Logitech G Hub จะเป็นยังไงบ้างครับเอาละท่านผู้ชมครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับหน้าจอของตัว ที เค แอล แล้วนะครับ ตัว จี เก้า หนึ่ง สาม ที เค แอล นะปึ๊บนี่นะครับ เราเข้ามาเนี่ยจะเจอว่าเปอร์เซ็นต์แบตเป็นยังไงบ้าง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ คลิกเข้าไปครับ จะมีการตั้งค่านะของ Light Sync ก่อนนะครับ ก็คือเรื่องของการเล่นแสง อาร์ จี บี นั่นเองนะครับ นี่ Freestyle Animation นะครับ ก็คือตั้งได้หมดเลยนะครับ นี่ครับ Color Wave Breathing นะครับ ส่วนใหญ่ถ้าคนที่ขี้เบื่อก็ Color Wave ครับ มันก็จะเป็น Rainbow นะครับ แล้วก็เลือกว่าจะเป็นแบบขึ้นบนลงล่าง ซ้ายไปขวานะครับ หรือว่าจากกลางออกข้างนะครับ หรือว่าจากข้างเข้าในก็มีนะครับ รวมไปถึงการ reverse ต่างๆนะครับ คือเขาก็จะมีให้เลือกแนวของเขานะครับ อ่า Starlight นะครับ ก็จะเป็นเรื่องของดวงดาวนะครับผม Echo Place นี่ก็จะเป็นการกดแล้วก็กระจายตัวนะครับ ตรงนี้ อ่า ก็ประมาณแบบนี้ในเรื่องของแสงไฟนะครับ ส่วนหน้าที่สองเนี่ยจะเป็น assignment ครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของการตั้งค่าปุ่มต่างๆนะครับ ใครที่จะเอาปุ่ม alternate เอฟ สี่ นะ ที่เป็นคอมโบเนี่ยลากไปเลยครับ จะวางไว้ตรงไหน นะครับ อ่า Control E S C นะครับ เอาวางได้เลยนะครับ หรือว่าจะเป็น Custom Macro เองก็ได้เช่นกันนะครับ ด้วยการกด Create Macro ขึ้นมาแล้วก็ตั้งชื่อไปนะครับ หน้าสุดท้ายครับ Game Mode นะครับ Game Mode ก็จะเป็นในมุมของการเปิดปิดตรงรูปปุ่มจอยสติ๊กด้านบนของคีย์บอร์ดนะครับ กดเปิดปุ๊บเนี่ยนะครับ มันจะมีเรื่องของการ disable นะครับ ปุ่ม Win Key แล้วก็ฟังก์ชันนะครับ เพื่อไม่ให้นิ้วเราเนี่ยไปกดโดนระหว่างที่เล่นเกมนั่นเองนะครับ นี่ก็คือตัวซอฟต์แวร์นะ Logitech G Hub นะครับ ตัวที่เป็น Universal Software ของตัว Logitech G นั่นเองครับ โอเคครับ เราเข้ามา test นะครับผมตรงนี้นะ กับตัว Anti Ghosting นะครับ ผมก็ search เจอเว็บไลน์มาไม่รู้นะครับ แต่ว่า Input มันค่อนข้างจะดีเพราะว่ากดปุ่มไหนไปแล้วเนี่ยมันมันติดค้างไว้ให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือกดปุ่มพร้อมๆกันแล้วนะครับ นี่ก็คือจริงๆ Anti Ghosting มันไม่ได้จำเป็นสำหรับเราหรอกครับที่จะต้องได้หมด แต่คือตัว เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล เนี่ยคือรองรับหมดเลยนะครับนี่ฮะ แล้วก็ไม่ค่อยมี delay หรือว่าหน่วงๆอะไรเลยนะครับทั้งที่เชื่อมต่อแบบ Light Speed นะครับ เดี๋ยวเรามาในโหมดโหมดเล่นเกมบ้างนะ ดับเบิลยู เอ เอส ดี Shift W A W A S S D A S นะครับ นี่ฮะ ได้หมดนะครับ Space ด้วย Control ก็อย่างที่เราเห็นไปเมื่อกี้นี้ครับ คือเจ้า จี เก้าหนึ่งสาม เนี่ย มันกดได้พร้อมกันหลายๆปุ่มนะครับ แล้วก็ Input ได้แบบไม่มี lag ไม่มี delay เลยนะครับ เอาไว้เจอกันในส่วนของบทสรุปครับตรงนี้ เอาละครับผมบทสรุปนะครับตรงนี้ครับ เจ้า Logitech G เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล ตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในคีย์บอร์ดที่ผมใช้คำว่า High End เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานประกอบดีไซน์นะครับ และเรื่องของการใช้วัสดุแต่ละจุดนะครับ ผมที่เขาใช้นะครับ มันดูพรีเมียมครับ มันดูแพงแล้วก็การใช้งานเนี่ยครบเครื่องนะครับ คนที่แบบว่าชอบในเรื่องของความแบบหรูหราหน่อย เล่นเกมได้ด้วย พิมพ์งานทำงานได้ด้วยนะครับ เลือกสวิตช์ที่ถูกใจได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็นสวิตช์ที่ชื่นชอบแบบก๊อบแก๊บนิดนึง หรือสองจังหวะแบบพิมพ์มันๆ หรือจะเป็นแบบ linear แบบกดทีเดียวเงียบๆนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ทุกๆการใช้งานจริงๆครับ แล้วก็รวมไปถึงการเชื่อมต่อที่เป็น Mobility ด้วยนะครับ บลูทูธบลูทูธนะครับ อุปกรณ์ไหนที่เชื่อมบลูทูธได้และพิมพ์ Input Keyboard ได้เชื่อมได้หมดเลยนะครับ จากที่ผมลองมานะครับ ก็ถือว่าตอบโจทย์มากๆสำหรับตัวนี้นะครับ อาจจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อยครับ แต่มันเป็นตัวจบจริงๆนะครับ ตัวนี้นะ จี เก้าหนึ่งสาม ที เค แอล นะครับ โอเคฮะ นี่ก็คือตัวหนึ่งที่จะเข้ามาอยู่ในวงการบ้านเรานะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งของ Logitech G แล้วกันนะครับ โอเคครับ วันนี้ฮะ ผมนะครับ กีรอส นะครับ FPSThailand แล้วก็ Logitech G ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ